โอ้ย
โอ้โหมันเกาะรอกูแล้ว
ทีมอัลฟา
สั่งเตรียมโดด
ตอนนี้บาโวถึง
เตรียมโดด
ร้อย
ย้ำเราโดนโจมตีย้ำปตอมาแล้วฮอมาด้วย
ทำไมโดนกูทำไมโดนกู
ทีมบาโวเดี๋ยวจะทำการสนับสนุนภาค
ทำการนะทำการกระโดดนะ
โดดนะโดด
มาแล้วนะ
ลงน้ำแล้วจู
มาแล้ว มาแล้วกูเสียวจังวะ
ลงเว้ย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 
กูลงแล้ว
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
ไปไปไป
หนัก
สวยสวยสวยเข้าเป้าแจ็คพอตแจ็คพอต
เจวลินสอยได้หรือเปล่าเปลี่ยน
มาแล้วลูกจ๋า
มุมเปลี่ยน
สไนไปสไนมา
กูรีบรถติดปืน
แล้วเจอกันเอาป้า
15แล้ว15แล้ว
ขออนุญาตออกไปเพื่อทำการ หามุมยิง
ขึ้นบนไปก่อนเลย
แนวหิน
มี homing มี homing เราโดน homing
โดนยิงกด มาลงมา
ใครวะนั่นน่ะ
ศัตรูอยู่ตรงถนนศัตรูอยู่ตรงถนนพวกไปชายชุดดำชายชุดดำ
ชายชุดดำมาจากไหนเนี่ยชายชุดดำไม่ใช่พวกเราไม่ใช่หรอ
กำลังลงไปหามันกำลังลงไปหาอัลฟาระวัง
ไม่
อัลฟาวันระวังด้วย
ชายชุดดำมันเป็นกลุ่มพลเมืองอเมริกันไม่ใช่เหรอแล้วมันจะยิงเราทำไมอ่ะ
ไม่รู้แต่ตอนนี้แหละ เต็มถนนเลยนะ
สอยเลยปะ
สอยเลยไหม
Alpha 4 Alpha 5อยู่ไหม
medic ของ Bravo down
เราเสีย Alpha 4 Alpha 5แล้ว
บาโวจากเครื่องไวเปอร์
มันอยู่ที่เราจอดฮอมันอยู่ที่เราจอดฮอ
เจ็บเจ็บ เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่
เอาพีจี เราไม่ควรปะทะกับพวกเขา
เฮ้ยเอ้ยมันยิงพวกกูวะเนี่ย
บาโววันจับบาโวซิก
เจ็บไม่ตาย อะไรวะ
เฮ้ยหัวปีมาหัวปีหัวปี
โอ้โห
มาเอาฮอมาเอาฮอมาเอาฮอต่อยต่อยต่อย
เจวลินต่อยเจวลิน
เจวลินกูค้าง
โอ้
สวย สวย
หายแล้ว
เจวลินกูสวย
เที่ยวเดียวเที่ยวสุดท้าย ไม่มี
เที่ยวเดียวกู
บาโวยังอยู่กันครบไหมครบ จากที่บาโวไม่สามารถขึ้นไปเล่นบน high ground ได้เปลี่ยน
ตอนนี้เราโดนตีตอนนี้เราโดนตีทั้งสองทางตอนนี้เราโดนตีทั้งสองทางมีกลุ่มชายชุดดำเข้ามาโจมตีเราด้วย
ต้องมี sniper
บาโวบาโวตามผมมาบาโวตามผมมา
ไอ้รถใคร
รถมันยิงเลยยิงเลย
โอเค
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงตามมาตามมาตามมา
ก่อนถอนก่อนอย่าเพิ่งยิง man down man down
โอ้โหเจ็บเสียงชอบ
เฮ้ยกูต้องยิงกับพวกรัสเซียบ้างแล้วไปยิงกับมึงอีกเหรอเนี่ย
อุ้ยไม่พัก
Nice nice target hit target hit ไปตามไอ้นี่ดีกว่ากูลงละ
ช่วยช่วยช่วยไปช่วยไปช่วย เยียลงไป